เรอัลมาดริดพอได้ สองหนึ่ง ก็พอใจด้วยกับสกอร์นี้
อืม
เพราะเขาคิดว่าเจอทีมเนี้ยโอกาสจะมายิง สองสาม ลูกมันมันมันยากได้เปรียบลูกนึงนี่ก็ถือว่าตามเป้าหมายแล้ว
มันยาก <chuckles>
อืม
อีกอย่างก็คือกลับมาที่ความพิเศษของ สามสี่ ตัวของเรอัลมาดริดนี่แหละ
อืม
อืม
มันทำให้ทีมมาได้ถึงจนทุกวันนี้เกมไม่ดีหลายเกมไม่ดีกว่าเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแต่กลับมาชนะได้เนี่ยเราเห็นบ่อยมาก
อืม
อันนี้คือความพิเศษที่ทีมอื่นไม่มี เขามีไม่ใช่เขามีตัวบางทีมมีตัวเดียวเรอัลมาดริดมีทั้งสี่ตัว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้นี่ไม่มา เดี๋ยวไอ้นี่มา วันนี้สามตัวนี้มาไอ้นี่มา เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะเล่นแบบไหน
อืม
บางคนเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวอ่าวันนี้โดนประกบติดเล่นอะไรไม่ได้เสร็จเลยวันนั้นตายเลย แต่ถ้าเกิดเป็นเรอัลมาดริดเนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้มา
อืม
โรดิโก้เนี่ยตอนหลังดีมากเนี่ย
ดีมาก
อืม
เคยบอกแล้วว่าเคยบอกแล้วว่าโรดิโก้เนี่ย
ดีแบบมากๆเลย
ตอนที่ขาดไปอ่ะทีมเป๋เลยตอนที่เขาเปิดมาสามตัวตอนต้นฤดูกาลอ่ะ
อืม อืมอืม
บราฮิมดิอาสก็มาดีมากอีกกลายเป็นว่าตอนนี้มันคืออย่างน้อยคือมีตัวทดแทน
อืม ใช่
สมมุติถ้าเกิดแบบอย่างลิเวอร์พูลสามตัวหน้าใครที่เจ็บที่ไม่ใช่โชต้าสลับนูนเยสเนี่ย
อืม อืม
ยุ่งนะ อันนี้มันไม่เหมือน
เนี่ยแค่แค่กักโปเจ็บไปเนี่ย เกิดเลย
อ่ายุ่งแล้ว <chuckles>